สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 12 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลเนาะสำหรับผลออกวันที่ 12 นะครับสำหรับนิเคอินะครับนิเคอิเช้า VIP ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับ เนาะวันที่ 12 เข้า 37นะเอ้ยวันที่ 11 เนาะเข้า 37 วันนี้หลุดเลยนะครับ ก็หลุดเลขเด่นหลุดนะครับ ชุดวินก็มีเลข 7 ตัวเดียวนะครับมีเลข 7 ตัวเดียว ก็ถือว่าแนวทางหลุดเนาะนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ก็ ชุดวินก็เข้าเลข 5 ตัวเดียว เลขเด่นก็หลุดนะครับ เนาะก็ไม่มีตัวเข้านะครับ เข้าที่เฉพาะ ตัวประกบนะครับเข้าเฉพาะตัวประกบ นี่ผมจับตัวนี้ผิดเนาะมันต้องเป็น 27 เนาะ 24 25 27ผมลืมดูไป กับแนวทางหลุดเนาะส่วนชุดวินพิเศษวินพิเศษก็หลุดนะครับ มี 8 แล้วมี 6 หลุด วันนี้นิเคอิหลุดหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษ ขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทาง ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่ 13 นะครับ วันที่ 13 วันที่ 13 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 กับแนวทางนะครับนิเคอิ เช้า VIP กับ นิเคอิบ่าย VIP นะครับก็2แนวทาง แล้วก็มาดูนิเคอิเช้า VIP กันก่อนเนาะ นิเคอิเช้า VIP วันนี้ชุดบินผมให้ที่ 90234 นะครับ 90234 กับ 90234 เลขเด่น เลขเด่นมันได้9กับ0นะครับ9กับ0วันนี้ผมจับ พยายาม เน้นที่9นะครับก็จับ3ชุดนะครับใครชอบเลข0จับที่เลข0นะครับ ผมเน้นที่เลข9ก็จะเป็น92หรือ29 93แล้วก็94กับ92 93 94ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ที่6 2 9แล้วก็6 3 9นะครับก็2ชุดนะครับ3ตัว ส่วนที่ผมจับมันมี92กับ93 29กับ39เนาะ แต่ตัวที่ผมจะเน้นให้ผมเน้นในชุดเดียวนะครับก็คือ92เน้นที่เลข9 92 29นะครับชุดวิน ตามนี้นะครับชุดวิน กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 84390 นะครับ 84390 ส่วนเลขเด่น ก็ได้เลข 8 กับเลข 4 ครับก็เจาะให้ ผมเน้นให้ที่เลข 4 นะครับ ก็จะเป็น 43 49 แล้วก็ 40 3 ตัวผมจับให้ที่ 4 3 9 หรือ 9 4 3 9 3 4 ก็ได้นะครับ ถึงตัวนี้นะครับ แล้วก็ 7 4 9 3 ตัวนะครับ 43 ก็มาจากตัวนี้นะครับ 43 กับ 49 แต่ว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบ แต่พูดจริงผมชอบ 49 นะครับ 49 เน้นไปที่เลข 4 จับไปที่ 49 นะครับก็ได้ชุดนี้นะครับ ครับส่วนวินพิเศษก็สามารถไปวินได้ทั้ง 4 แนวทางเนาะเช้า V นะครับเช้าปกบ่าย V แล้วก็ บ่ายปกนะครับก็เอาเลขเด่นมารวมกันเนาะก็ 90 บางทีเลขเด่นมาไปปกก็ได้นะครับ 90 ก็ของใครของมันเนาะเช้าก็ไปเช้าไปปกบ่ายก็ไปบ่ายนะครับ 9084 นะครับ 9084 ซึ่งเลขกำลังวัน มันได้ วันพฤหัสเนาะ5 กับ 7 ไม่มีติดเลยนะครับ ส่วนเลขสูตรกำลังวันนะครับก็ได้ 5 5 กับอะไร 5 กับ 4 ฉะนั้นเลข 4 มีแล้ว ฉะนั้นตัวที่ขาดไปก็คือ 5 กับ 7 นะครับ ก็เติม 5 กับ 7 เข้าไป ก็จะได้ชุดนี้นะครับ วินพิเศษ ก็เอาไปวินได้ทั้ง 4 แนวทางเนาะ 908457 นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 13 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ